หนังสืออ่านให้แม่ฟังประกอบด้วยเล่ม1 ถึง 3เป็นหนังสือชุดการอ่าน ระดับประถมวัยที่ผู้เขียนได้รับเรียงขึ้นให้มีเนื้อหาสอดคล้องกับ แม่
พัฒนา
พัฒนาภาษาไทย เล่ม1 ถึง 6โดยเริ่มต้นจาก สระที่ง่ายไปหาสระที่ยากและมีหลักในการ ผสมคำจากพยัญชนะต้นสระ ตัวสะกด และวรรณยุกต์ครูและผู้ปกครองสามารถใช้หนังสืออ่านให้แม่ฟังชุดที่1ควรคู่กับ
ควบคู่
ควบคู่กับพัฒนา ภาษาไทยเล่ม1 ถึง 6เพื่อเพิ่มประสบการณ์การเรียนรู้กับเกี่ยวกับคำที่สะกดคำสัมพันธ์ใช่ปะ คำสัมพันธ์
คำสัมผัส
คำสัมผัส คำคล้องจอง ตลอดจนใช้ในการฝึกฝนทักษะการฟังการพูดการอ่านและการ เขียนได้ผู้เขียนหวังว่าหนังสือชุด นี้จะออก นอกจากเด็กได้รับการพัฒนาการอ่านและฝึกฝนทักษะอื่นๆ ได้ด้วย ตนเองแล้วเด็กจะเกิด
เจตคติ
เจตคติที่ดีต่อการ เรียนในกลุ่มสาระ และ อันนี้คือตัวอะไรเนี่ย การเรียนรู้ภาษาไทยมายิ่งขึ้น
มากยิ่งขึ้น
มากยิ่งขึ้น